เตรียมกดเงินวันที่ สิบ กันยายนนี้ โอนเงินเข้า สาม กลุ่ม ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือ เงินพิเศษ และเบี้ยยังชีพประจำเดือนกันยายน หกสาม นี้ เงินก็จะโอนเข้าให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ในวันพฤหัสบดีที่ สิบ กันยายนนี้จำนวน สาม กลุ่ม หนึ่ง เด็กแรกเกิดถึงอายุ หก ขวบที่อยู่ในครอบครัวรายได้น้อย ก็จะได้รับเงินอุดหนุนเด็กคนละ หกร้อย บาทนะครับ ซึ่งเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็มีผู้ได้รับสิทธิ์เนี่ยประมาณหนึ่งล้านหกแสนคนนะครับ แล้วก็มีผู้ที่ทยอยได้รับการพิจารณาอนุมัติให้ได้รับเงินเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้ โดยล่าสุดทางคณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติงบกลางนะครับ เพื่อมาเติมเต็มในส่วนของการจ่ายเงินอุดหนุนเด็กอย่างต่อเนื่องครับ กลุ่มที่สองนะครับก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับที่จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุประจำเดือนกันยายนนะครับ หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุนะครับ ซึ่งก็ยังคงใช้เกณฑ์แบบเดิมนะครับ เขาเรียกว่าแบบขั้นบันได อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้ แปดร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนที่มีข่าวลือนะครับในทำนองว่าจะมีการปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุให้ได้รับเท่ากันคนละ หนึ่งพัน บาททุกเดือนนะครับ หรือว่าบางข่าวอาจจะให้เดือนละ สามพัน บาทนั้นนะครับ ข้อเท็จจริงคือเป็นข้อเสนอนะครับของหลายหน่วยงานหลายองค์กรนะครับในการให้มีการปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ ซึ่งภาครัฐนั้นก็จะต้องไปพิจารณาและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ ตอนนี้ยังคงจ่ายเงินให้ในอัตราเดิมครับ และกลุ่มที่สามก็เป็นกลุ่มผู้พิการนะครับที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเป็นเบี้ยความพิการคนละ แปดร้อย บาทครับ ในส่วนของเงินพิเศษอสมนะครับ หรือเรียกว่าค่าเสี่ยงภัยสำหรับพี่น้องอสมกว่า หนึ่งล้าน